วิดีโอนี้จะแสดงการจัดการกับไฟล์บีบอัดต่างๆ ด้วยโปรแกรม Total Commander ในส่วนของการตั้งค่าให้ Total Commander นั้นสามารถ จะ สร้างและขยายไฟล์ RAR และไฟล์ 7z ได้นั้นเนี่ยผมทำลิงก์ไปยังวิดีโอนั้นเนี่ยเอาไว้ที่รายละเอียดของวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการจะสร้างไฟล์บีบอัด นะครับให้เรา ไปเลือกโฟลเดอร์ปลายทางที่เราจะเก็บไฟล์บีบอัดก่อน จากนั้นเราก็ไปยัง โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่เราจะสร้างเป็นไฟล์บีบอัด ในตัวอย่างนี้ก็จะเลือกปลายทางเป็นโฟลเดอร์ Document ที่อยู่ทางด้านขวามือ ในส่วนของหน้าต่างซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่เราจะบีบอัดกันนะครับ ในการจะบีบอัดไฟล์เนี่ยให้เราเลือกไฟล์ที่เราต้องการจะบีบอัดจะไฟล์เดียวหรือหลายไฟล์ก็ได้ จากนั้นก็คลิกไปที่ Pack File ตรงนี้เราสามารถจะ ตั้งชื่อใหม่ได้นะครับ จากนั้นไปที่ Packer Packer เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดว่าเรา จะบีบอัดเป็นไฟล์อะไร ในตัวอย่างนี้ก็จะเลือกเป็น zip นะครับ ก็มาที่ zip จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค ก็จะเป็นการ สร้างไฟล์บีบอัด zip ขึ้นมา เมื่อเราต้องการจะดูข้อมูลที่อยู่ด้านในไฟล์บีบอัด เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราต้องการจะออกมาเราก็ดับเบิลคลิกไปที่ด้านบน แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างไฟล์ zip เราสามารถจะสร้างไฟล์ RAR และไฟล์ 7z ได้นะครับ เลือกไฟล์ที่ต้องการ แพ็คไฟล์ แล้วก็ไปที่ Packer ไปเลือก RAR สำหรับการบีบอัดเป็นไฟล์ RAR แล้วก็คลิกปุ่มโอเค เลือกไฟล์ที่ต้องการ แพ็คไฟล์ แล้วก็ไปเลือก 7z คลิกปุ่มโอเค อันนี้ก็จะเป็นการสร้างไฟล์บีบอัด ไม่ว่าจะเป็น zip RAR และ 7z Total Commander ก็สามารถจะ สร้างได้นะครับ เมื่อเราต้องการจะดูไฟล์ที่อยู่ด้านใน ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เมื่อต้องการจะออกเราก็ ดับเบิลคลิกไปที่ด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการ บีบอัดไฟล์ เพียงไฟล์เดียวนะครับ อันนี้จะลบก่อน ถัดไปก็จะเป็นการสร้างไฟล์บีบอัดพร้อมกันหลาย ๆ ไฟล์ อย่างเช่นมีไฟล์ต่างๆ มีโฟลเดอร์ต่างๆ ที่เราเลือก และต้องการให้แต่ละไฟล์แต่ละโฟลเดอร์เนี่ย สร้างเป็นไฟล์บีบอัดแยกกันในครั้งเดียวเนี่ยทำได้นะครับ วิธีการ เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะบีบอัด หรือเลือกโฟลเดอร์ก็ได้ที่เราต้องการจะบีบอัด ในตัวอย่างนี้ก็จะเลือกไฟล์ทั้ง 3 ไฟล์นี้สร้างเป็นไฟล์บีบอัดแยกกัน เลือกไฟล์ที่ต้องการจากนั้นก็ไปที่ Pack File แล้วก็มา ทำเครื่องหมายถูกหน้า Create Separate Archive นะครับตรงนี้ จากนั้นเราก็ไปที่ Packer ว่าเราจะสร้างไฟล์บีบอัดเป็นอะไร สามารถจะเลือกได้แบบเดียวนะครับ คือเป็น format อะไรก็ได้นะครับ ไม่สามารถจะ ไฟล์นี้เป็น zip ไฟล์นี้เป็น rar อันนั้นทำไม่ได้นะครับ เลือกได้ format เดียวเท่านั้น อย่างในตัวอย่างนี้ จะสร้างไฟล์ทั้งหมดเนี้ยที่เลือกมาเนี่ยเป็น ไฟล์ zip แยกกันนะครับ หลังจากที่เราติ๊กถูกตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วเลือก Packer เรียบร้อยแล้วนะครับ เราคลิกปุ่มโอเค มันก็จะ สร้างไฟล์บีบอัดจากไฟล์และโฟลเดอร์ที่เราเลือกเอาไว้นะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิก เราก็จะเห็นไฟล์ที่อยู่ด้านในแยกกันนะครับ นี่ เป็นการสร้างไฟล์บีบอัดแยกไฟล์กันพร้อมกันครั้งละหลายๆไฟล์นะครับแบบนี้ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการ อัปเดตไฟล์หรือว่าการปรับปรุงไฟล์ เช่นมีการเพิ่มไฟล์เข้าไปในไฟล์บีบอัดอีก หรือว่าจะมีการลบไฟล์ที่อยู่ในไฟล์บีบอัด สามารถจะทำได้ วิธีแรก เราต้องการจะเพิ่ม ไฟล์เข้าไปในไฟล์บีบอัดอันไหนเนี่ยให้เราเปิด ไฟล์บีบอัดอันนั้นขึ้นมา เราก็จะพบกับ ไฟล์ที่อยู่ในไฟล์บีบอัด เมื่อเราต้องการจะเพิ่มไฟล์เข้าไปเนี่ยเราก็ไปเลือกไฟล์ที่ต้องการ แล้วก็ลากไปวางในหน้าต่าง ที่เป็นไฟล์บีบอัด แล้วก็ปล่อย แล้วก็คลิกปุ่มโอเค ก็จะเป็นการเพิ่มไฟล์เข้าไปในไฟล์บีบอัด ไฟล์ที่อยู่ในไฟล์บีบอัด นอกจากเราจะเพิ่มแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถจะลบได้ เช่นต้องการจะลบไฟล์นี้ เลือกไฟล์ที่ต้องการ จากนั้นกดปุ่ม delete บนคีย์บอร์ด หรือว่า ลากมาที่ปุ่ม F8 delete ตรงนี้ก็ได้ ครับ แล้วก็คลิก yes ก็จะเป็นการลบครับแบบนี้ สมมุติว่าจะ เพิ่มไฟล์นี้เข้าไป เนี่ยก็จะเป็นการปรับปรุงไฟล์ อันนี้จะเป็นวิธีแรก อีกวิธีหนึ่ง เราต้องการ จะเพิ่มไฟล์พวกนี้ ไปที่ไฟล์ไหนครับ เราก็เลือกไฟล์ที่ต้องการจะเพิ่มเข้าไป แล้วก็ลากไปวางบนไฟล์ที่เราต้องการ อย่างเช่นต้องการจะเลือก2ไฟล์นี้ไปเพิ่มในไฟล์บีบอัด เราก็ลากไปวาง คลิกปุ่มโอเค มันก็จะเพิ่มเข้าไปในไฟล์บีบอัดแล้ว นี่เพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อเราต้องการจะปรับปรุงโดยการลบเราก็เลือกแล้วก็ลากมาวางที่ F8 delete คลิก yes นี่ก็จะเป็นวิธีการปรับปรุงไฟล์บีบอัด ถัดมาก็จะเป็นการขยายไฟล์บีบอัดไฟล์เดียว วิธีการไปยังโฟลเดอร์ปลายทางที่เราต้องการจะเก็บไฟล์ที่ขยายออกมานะครับ จากนั้นเราก็ไปยังไฟล์บีบอัดที่เราต้องการจะขยาย ในการบีบอัดวิธีแรกในการขยายไฟล์วิธีแรกนะครับ ก็เลือกไฟล์ที่ต้องการจะขยาย แล้วก็ไปที่ Unpack All คลิกปุ่มโอเค ก็จะเป็นการขยายไฟล์ออกมา อันนี้ก็จะเป็นวิธีแรก อีกวิธีหนึ่งในการขยายไฟล์ก็คือ เปิดไฟล์บีบอัดขึ้นมา เราก็จะพบไฟล์ที่อยู่ด้านใน จากนั้นเราเลือกทั้งหมด ในกรณีที่ต้องการจะทั้งขยายไฟล์ทั้งหมด เลือกทั้งหมดปุ๊บ แล้วก็ลากไปวางยังโฟลเดอร์ปลายทาง หรือลากเฉพาะไฟล์ที่ต้องการจะขยายไปวางที่โฟลเดอร์ปลายทาง คลิกปุ่มโอเค ก็จะเป็นการขยายไฟล์ไปยังโฟลเดอร์ปลายทางแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการขยายไฟล์ทีละไฟล์นะครับ เราสามารถจะขยายไฟล์พร้อมกันครั้งละหลายๆไฟล์ได้ อย่างเช่น มีไฟล์บีบอัดอยู่ 3 ไฟล์ เราต้องการจะขยายพร้อมกันทั้งหมดเลย ก็สามารถจะทำได้ เลือกโฟลเดอร์ปลายทางที่ต้องการ จากนั้นก็มาเลือกไฟล์บีบอัดต่างๆ ที่ต้องการจะขยาย จากนั้นก็คลิกไปที่ Unpack All แล้วก็คลิกปุ่มโอเค มันก็จะขยายไฟล์ต่างๆ ที่อยู่ในไฟล์บีบอัดเนี้ยออกมาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งก็จะสะดวกมากๆ ในกรณีที่เรามีไฟล์บีบอัดหลายไฟล์แล้วก็ต้องการจะขยายเพียงครั้งเดียว ก็สามารถจะทำได้ในลักษณะแบบนี้นะครับถัดไปก็จะเป็นการบีบอัดโดยใส่รหัสผ่าน เช่นต้องการจะบีบอัดไฟล์เป็นไฟล์ RAR แล้วก็ต้องการจะใส่รหัสผ่านด้วย เลือกโฟลเดอร์ปลายทางแล้วก็มาเลือกไฟล์ที่ต้องการจะบีบอัด จากนั้นก็คลิกไปที่ Pack File มาทำเครื่องหมายถูกหน้า Encrypt แล้วก็ไปที่ Packer เลือกเป็นไฟล์ RAR หรือ Format ที่ต้องการนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค ก็จะขึ้นกรอบให้เราป้อนรหัสผ่านลงไป ในตัวอย่างนี้ก็จะป้อน 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเค จากนั้นให้เราป้อนรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ รหัสเดิม จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค มันก็จะทำการบีบอัดเป็นไฟล์บีบอัดที่มีการป้องกันด้วยรหัสผ่านเมื่อเราเปิดเข้าไปดูไฟล์ที่อยู่ด้านในให้สังเกตที่ตรง attribute นะครับ มันจะมี e อยู่ e ก็คือ encrypt นั่นเอง ก็คือมีการเข้ารหัส เวลาที่จะขยายไฟล์เนี่ยจะต้องป้อนรหัสผ่านให้ถูกต้องด้วย ถ้าป้อนไม่ถูกต้องก็ไม่สามารถจะขยายไฟล์ได้ เช่น เลือกโฟลเดอร์ปลายทางต้องการจะขยายไฟล์ ป้อนรหัสผ่านไม่ถูกต้องก็ไม่สามารถจะขยายได้ ถ้าป้อนถูกต้อง ก็สามารถจะขยายไฟล์ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นการบีบอัดไฟล์ป้องกันด้วยรหัสผ่านต่อไปก็จะเป็นการแสดงถึงการค้นหาไฟล์ใน Total Commander เนี่ยสามารถจะค้นหาไฟล์ที่อยู่ในไฟล์บีบอัดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ 7z จะเป็นไฟล์ RAR หรือว่าเป็นไฟล์ zip ไฟล์ต่างๆที่อยู่ด้านในเนี่ย Total Commander สามารถจะค้นหาได้นะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะสร้างไฟล์บีบอัดก่อนนี่ก็คือไฟล์ที่อยู่ในไฟล์บีบอัด หากเราต้องการจะค้นหาไฟล์เราก็เลือกไปยังโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์บีบอัดที่เราต้องการจะค้นหาไฟล์ที่อยู่ด้านใน จากนั้นคลิกไปที่ไอคอนค้นหาตรงนี้ จากนั้นก็ใส่เงื่อนไขเข้าไป ในตัวอย่างนี้ก็คือหมายถึงหาทุกๆไฟล์ที่นามสกุล treg จากนั้นตัวเลือกตรงนี้นะครับ Search Archive ตรงนี้ให้เราติ๊กถูกด้วย จากนั้นก็คลิกปุ่ม Start Search เมื่อเราคลิกไปปุ๊บ มันก็จะค้นหาไฟล์ต่างๆ ที่อยู่ในไฟล์บีบอัด ข้างบนนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ข้างบน 3 ไฟล์นี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็คือไฟล์ T-Rex ที่อยู่ในไฟล์บีบอัดในไฟล์ 7z เนี่ย ตัว Total Commander สามารถจะค้นหาได้นะครับ เมื่อเราต้องการจะไปที่ไฟล์นี้เราก็คลิกไปที่ go to file นี่มันก็จะไปยังไฟล์นั้นเลย คือมันจะไปเปิดไฟล์บีบอัดแล้วก็ไปหาที่ไฟล์นั้นเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นคุณลักษณะพิเศษของตัว Total Commander ใน Total Commander เนี่ยเราสามารถจะสร้างไฟล์บีบอัดจากไฟล์ที่อยู่ในไฟล์บีบอัดได้ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้เป็นไฟล์บีบอัด 7z เราต้องการจะดูไฟล์ที่อยู่ด้านใน เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป หากเราต้องการจะบีบอัดไฟล์ T-Rex เหล่านี้เป็นไฟล์บีบอัดต่างหาก เช่นเป็นไฟล์ RAR เราก็สามารถจะทำได้โดยที่เราไม่ต้องมาขยายออกมาเองแล้วก็ไปบีบอัดใหม่ แต่ว่าในตัว Total Commander เนี่ยมันสามารถจะขยายให้เราเองได้ วิธีการต้องการจะบีบอัดไฟล์ที่อยู่ในไฟล์บีบอัด ให้เราไปเลือกโฟลเดอร์ปลายทางที่เราต้องการจะเก็บไฟล์บีบอัดก่อน จากนั้นเราก็ไปเลือกไฟล์บีบอัดที่เราต้องการจะบีบอัดไฟล์นะครับ เราก็ไปเปิดไฟล์บีบอัด จากนั้นเราก็ไปเลือกไฟล์ที่อยู่ในไฟล์บีบอัด ในตัวอย่างนี้ก็จะอยู่ในไฟล์ 7z นะครับ เป็นไฟล์ .trex เลือกไฟล์ที่ต้องการจะบีบอัด จากนั้นก็คลิกไปที่ Pack File ตั้งชื่อไฟล์ที่ต้องการ จากนั้นก็ไปเลือก Packer ว่าเราจะบีบอัดเป็นไฟล์อะไร ตัวอย่างนี้ ต้นฉบับเป็นไฟล์ 7z เราอยากจะได้เป็น RAR เราก็มาเลือกที่ RAR จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้ไฟล์ RAR แล้วนะครับ ที่มีการบีบอัดไฟล์ที่อยู่ในไฟล์บีบอัด 7z เนี่ยบีบอัดมาเป็นไฟล์ RAR เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่เมื่อเราเลือกไฟล์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวโปรแกรมเองเนี่ยมันจะขยายไฟล์ที่เราเลือกออกมาเป็นไฟล์ธรรมดาก่อน แล้วก็จะไปบีบอัดเป็นไฟล์ RAR ตามที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็น การจัดการกับไฟล์บีบอัดในรูปแบบต่างๆ ในลักษณะต่างๆ ในโปรแกรม Total Commander ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณสามารถจะจัดการกับไฟล์บีบอัดต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ